ใครหา TOYOTA YARIS นะครับ ปี สิบสอง นะครับ สภาพสวยๆ ตัว G Good รถบ้านมือเดียว และสภาพโคตรสวยวิ่งโคตรน้อย ผ่อนเริ่มต้นนะครับ แค่วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท เท่านั้นเอง ผ่อนถูกมอไซค์อีกอะวิ่งแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผมบอกได้เลยนะ จอดมากกว่าใช้ สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB Used Car by รถบ้านเกรด A นะครับ ใครหารถอยู่ใช่ไหมครับ ผมต้องราคาโดนอีกแล้วครับ ใครหา TOYOTA YARIS นะครับ ปี สิบสอง นะครับ สภาพสวยๆ ตัว G Good รถบ้านมือเดียว และสภาพโคตรสวยวิ่งโคตรน้อย ผมแนะนำคันนี้เลยครับ ผมบอกก่อนคันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ แค่วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท เท่านั้นเอง ผ่อนถูกมอไซค์อีกอะและคันนี้ตัว G ใช่ไหมครับ มาพร้อมตัวไฟตัดหมอกนะครับ บอกเลยตะเข็บต่างๆของน้องเนี่ยสีขาวหายากตลาดแล้วมาอยู่นี่แล้วครับ ตะเข็บต่างๆนะครับ เป๊ะหมดครับ เนียนกริบหมดเลย ยางยังใหม่อยู่เลยยางโยโกฮาม่าครับผมแม็กสิบห้านะครับด้านนี้ มีกระจกมองข้างไฟเลี้ยวมาด้วย พร้อมกุญแจรีโมทสองตัวเลย และรถบ้านซื้อสดไม่มี VAT ด้วย ขอบอกครับว่าเสน่ห์รถบ้านเนี่ยมีหลายอย่างเหลือเกิน ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายใหม่แล้วนะครับ นี่ครับผมนี่ เป็นอย่างนี้แล้วนะครับผมด้านนี้สวยกริบบอกได้เลย ไฟท้ายตัวใหม่แล้ว และบอกครับผมว่าคันนี้นะครับ มีไฟทับทิมมาพร้อมด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า นี่ครับ สวยกริบทุกมุมมอง หูหลังหนึ่งนี่ครับ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยครับ สวยกริบบอกได้เลยครับคันนี้ และคันนี้ผมทำโปรโมชั่นราคาบอกกันดีว่า ตัว G Good นะครับ ผมทำอยู่แค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ดูอยู่ใช่ไหมครับ ลดเลยหมื่นหนึ่งที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เพราะโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังไม่พอครับบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศอยู่แล้วซื้อเราได้ ยังไม่พอครับซื้อสดไม่มี VAT ยังอีกคันนี้นะครับผมมีรับประกันเกียร์ครับทำงานกับโชว์รูมด้วย ยังไม่พอครับ บริการฉุกเฉินได้ฟรีหนึ่งปีเต็มๆและคันนี้ขอบอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นน่ะถูกมากร้อยกว่าบาท ควรจะโดนบอกได้เลยมาต่อครับ ด้วยความที่มันเป็นรถของอเนกประสงค์ของยาริสใช่ไหมห้าประตู หมายความว่าเราสามารถ มีเก็บเรียกว่าปรับเปลี่ยนห้องโดยสารได้ด้วยนะครับ และคันนี้บอกก่อนเลยว่า ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเลยครับ สภาพสวยทุกอย่างสวยกิ๊บ เราสามารถปรับเบาะได้ด้วยนะครับ เอานี่ออกได้ด้วย นี่ฮะ ให้ดูก่อนนี่ปรับเบาะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ออกได้นะเนี่ยออกได้นะครับผมอันนี้ออกได้ หมายความว่าใส่ของก็ได้ จุคนก็ได้ จุของก็ได้ด้วย คันนี้คันเดียวจบเลย เพราะเครื่องพันห้าเปลี่ยนน้ำมันอยู่แล้วด้วย ไปต่อเลยครับ คือตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวไฟใหม่แล้วนะครับ เป็นตัวนิวแล้ว อ่าเดี๋ยวเปิดดูเลย ใครได้แบรนด์นี้คุ้ม ดูเลยครับ คือน็อตเน็ตทั้งหน้าทั้งหลังเขาไม่เคยแกะไม่เคยแงะ ใครหารถส่งประกวด ผมแนะนำคันนี้เลยครับผม ผมบอกได้เลย ค่อยๆแผนช้าๆไม่ต้องไม่ต้องรีบ คันนี้ V ระบบเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับ ระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ อัตราเร่งคันเร่งไฟฟ้า แรงตามเท้าสั่งพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย ผมสตาร์ทดูดีกว่าเป็นไงบ้าง โอ้โห เฉียบไหมล่ะปะดูในต่อเดียว มา และคันนี้ครับ มาพร้อมเบาะหนังนะครับผม กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมาพร้อมเลย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยหนังนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นรูปแบบใหม่นะครับนี่เป็นสามเหลี่ยมนี้ Airbag เอ บี เอส พร้อมมีของจอ ดี วี ดี นะครับผมระบบด้านนี้พร้อมเลยวิ่งแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผมบอกได้เลยนะจอดมากกว่าใช้ วิ่งปีละหมื่นหมื่นนิดๆโลผมถือว่าสุดยอดมากๆครับผม อ่ะเดี๋ยวดูก่อนดีกว่า <coughs> โอ้ยขอโทษทีครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนักแปดสิบนะครับ หัวไม่ติดนั่งสบายเดี๋ยวก่อนนั่งก่อน โอเค เบาะหนังสบายตูดมากเลยครับแล้วก็คันนี้ขอบอกก่อนให้ดูนิดนึงนี่ เข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับผม ดีมากอ่ะรถเข้าศูนย์นี่ประวัติทุกอย่างมีครบหมดเดี๋ยวมานั่งกันดูดีกว่าเป็นไงบ้าง ปะ ว่างอ่ะ คือห้าคนนั่งได้ครับ โอเคเลยอย่างที่บอกครับรถสภาพสวยๆวิ่งน้อยเข้าศูนย์ตลอดซื้อสดไม่มีแวตผ่อนเริ่มต้นวันละหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทผมบอกเลยนะครับในตลาดมีไม่เยอะหรอกครับมีอยู่ที่นี่แล้วและ Free ดาวน์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ติ่งกระดิ่งครับเพื่อภาคต่อไปรถผลจอบบนสองพิบาลสามเลยซอยลำแผงร้อยห้าสิบเก้ามานิดเดียวจะเห็นช่วงวิวเขียว พี บี รถบ้านเกรด เอ เปิดทุกวันในเก้าโมงโมงครึ่งนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ